ย้อนกลับไปต้นฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ถ้าจำกันได้ไทม์ไลน์ขณะนั้น คือห้วงเวลาแห่งความยากลำบากของอาร์เซนอลอย่างแท้จริงครับ พวกเขาออกสตาร์ทซีซั่นได้ย่ำแย่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยการพ่ายแพ้ 3 นัดรวด โดนถล่มเละเทะ 9 ประตู และยิงคู่แข่งไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว ที่เลวร้ายสุดขีดคือปืนใหญ่รูดกาวลงไปจมบ๊วยไม่ขยับ ฝั่งมิเกล อาร์เตต้ากุนซือหนุ่ม ถูกยกให้เป็นตัวเต็งพร้อมโดนปลดได้ทุกเมื่อ ว่ากันตามตรงเราไม่เคยเห็นในปืนใหญ่อาการโคม่าขนาดนั้นมาก่อน อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนครั้งแรกมาถึงในเกม week ที่ 4 และ 5 กับแมตช์เปิดบ้านรับนอริชและบุกเยือนเบิร์นลีย์ถึงเทิร์ฟมัวร์ชัยชนะ 1-0 พร้อมกับ 6 แต้มจาก 2 เกมนั้น ต่อลมหายใจให้อาร์เซนอลได้เฮือกใหญ่ครับ ก็จากที่โหล่ตำแหน่งสุดท้าย พวกเขาทะยานขึ้นมารั้งอันดับ 13 จากหันไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องแย่ๆ ปืนใหญ่พลิกโมเมนตัมกลับมารวมใจเป็นหนึ่งอีกครั้งทว่าถึงตรงนี้งานยังไม่จบ โปรแกรม week ที่ 6 อาร์เซนอลเตรียมเปิดบ้านทำศึกดาร์บี้แมตช์กับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สำหรับเดอะกันเนอร์สนี่คือเกมสำคัญสุดๆ หากพวกเขาเอาชนะคู่ปรับตัวฉกาจร่วมเมือง จะนักเตะสตาฟโค้ชหรือแฟนบอลรับรองว่าความมั่นใจมาเต็มแน่ แต่ถ้าผลที่ออกมาตรงกันข้าม ถ้าเกมนี้อาร์เซนอลพลาดท่าแพ้คาบ้าน ใครจะรู้บางทีไอ้ปืนใหญ่อาจหลุดวงโคจรไปเลยก็ได้ครับ เอาล่ะนับจากเกมกับเบิร์นลี่อาร์เซนอลมีเวลาเตรียมทีม 8 วัน แน่นอนตลอดทั้งสัปดาห์นั้น พวกเขาก้มหน้าก้มตาทุ่มเทเกินร้อยให้กับการฝึกซ้อม บรรดานักเตะเร่งซึมซับแท็กติกเหล่าสตาฟโค้ชถ่ายทอดแผนการรับมือคู่แข่ง ทุกอย่างดำเนินตามปกติ กระทั่งเข็มนาฬิกาหมุนมาถึงวันแข่งจริง โดยทั่วไปไม่กี่นาทีก่อนเริ่มเกม กุนซือส่วนใหญ่รวมถึงมิเกล อาร์เตต้า มักพูดปลุกใจเร้าอารมณ์ให้ลูกทีม ลงไปเล่นในสนามด้วยความฮึกเหิม หากแต่เกมนี้ต่างออกไปครับ ช่วงเวลาที่ต้องกล่าวอะไรบางอย่างกับนักเตะ อาร์เตต้ากลับชี้ไปที่ชายหนวดเฟิ้มสวมแจ็คเก็ตสโมสรคนหนึ่ง เขาเริ่มเกริ่นว่าตลอด 3 ทศวรรษที่ผ่านมา ชายคนนี้บันทึกทุกเหตุการณ์ทุกอารมณ์ของทีมผ่านกล้องในมือ และฉันอยากให้พวกนายได้ฟังอะไรจากเขาหน่อย ใช่ครับก่อนเกมวันนั้นจะเริ่มเปิดฉากฟาดแข้ง อาร์เตต้ามอบหมายให้สจวตแม็กฟาร์แลนช่างภาพประจำสโมสร ผู้รู้ดีว่าน็อตลอนดอนดาร์บี้มีความหมายกับเดอะกูนเนอร์สมากแค่ไหนทำหน้าที่ปลุกใจนักเตะแทนเขา มันพูดยากว่า นี่คือสโมสรของฉัน ฉันโคตรรักสโมสรแห่งนี้รวมถึงพวกนายทุกคน ตลอด 30 ปีที่ผ่านมาฉันได้ถ่ายรูปผู้เล่นเก่งๆ นักเตะระดับโลกและสโมสรที่ยอดเยี่ยม ถึงวันนี้ฉันได้เฝ้ามองพวกนายบ้าง ฉันรู้ดีว่านี่คือสุดยอดทีมฟุตบอล ฉันเป็นแฟนบอลมาทั้งชีวิต สิ่งที่เราต้องทำคือออกไปสู้ แล้วเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ นี่แหละตัวฉัน ฉันเป็นแฟนบอลคนหนึ่ง และยังมีแฟนบอลอีกมากมายรออยู่ข้างนอกนั่น พวกเขายอมทำทุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะ ลองมองไปที่พวกเขาสิ ทันทีที่นายเข้าแท็กเคิลครั้งแรก จงฟังเสียงจากแฟนบอล ผู้คนเหล่านั้นจะอยู่เคียงข้างนาย และแหกปากกันสุดเสียงเมื่อนายแท็กเคิลชนะ หรือถ้าพวกนายยิงประตูได้ ลองมองที่ใบหน้าของแฟนบอลอีกครั้ง มองให้ลึกแล้วใช้ความรู้สึกสัมผัสว่าพวกเขารักพวกนายขนาดไหน ลุกขึ้นซะ แล้วไปทำให้ดูหน่อยว่าเอ็งก็รักพวกเขาไม่แพ้กัน หลังถ้อยคำปลุกใจอันทรงพลังของแม็กฟาร์แลนด์จบลง เสียงเฮสุดฮึกเหิมของเหล่ากันเนอร์สก็ดังลั่นห้องครับ วันนั้นพวกเขาเดินลงสนามด้วยความห้าวหาญองอาจสมศักดิ์ศรี ไม่รู้ว่า moment ในห้องแต่งตัวมีผลมากน้อยแค่ไหน แต่ความสุดยอดที่เอมิเรตสเตเดียมคือเด็กปืนแม่งวิ่งลืมตายว่ะ เกมกับสเปอร์อาร์เซนอลใส่ยับยับชนิดปลูพรมยิง 3-0 ตั้งแต่ 34 นาทีแรก ก่อนที่จบเกมพวกเขาจะเอาชนะไก่เดือยทอง 3-1 ภาพชวนขนลุกคือหลังสิ้นเสียงนกหวีดยาวจากผู้ตัดสิน มิเกล อาร์เตต้าเดินปรี่ไปกอดสจวตแม็กฟาร์แลนด์พร้อมกับชี้นิ้วยกเครดิตให้ตากล้องประจำสโมสร วันนี้ละชายผู้อยู่เบื้องหลังชัยชนะ เช่นกันกับอาร์เตต้าที่ไม่รู้ว่าแกปิ๊งไอเดียนี้ได้ไง แต่แม่งโคตรได้ใจคนลูกหนัง ที่สุดแล้วแม้จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆ บนผังภาพขนาดใหญ่ขององค์กร แต่หากวันหนึ่งมีข้อสงสัย ว่าใครคือคนที่เข้าใจรู้ซึ้ง และหลงรักทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอาร์เซนอล ผมขอตอบด้วยความภาคภูมิ ว่าสจวตแม็กฟาร์แลนด์คือคนที่คุณตามหาครับ